สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กระลึกชาติที่เกิดขึ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานี เด็กหญิงคนนี้มีชื่อว่าเด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนิน ขณะนั้นมีอายุได้หกขวบ เกิดวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ บ้านเลขที่หนึ่ง ตำบลบางเดือน อำเภอพูนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เชิญพ่อแม่ชาติก่อนมาซักถามกันที่บ้าน เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันไปทั่ว จนกระทั่งเป็นที่สนใจของคนไทยทั่วไป ต่างก็เดินทางไปสอบถามกันอยู่เสมอ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นที่อยู่ของนายชำนาญและนางแอลศรีนิน นางแอลได้ตั้งครรภ์ลูกอีกคน และคลอดเป็นผู้หญิง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งชื่อว่าอุรารัตน์ ชาวบ้านเรียกกันว่าน้องอุ เด็กหญิงอุรารัตน์เจริญวัยจนมีอายุได้สามขวบกว่า สัญญาณของการระลึกชาติก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เธอจำได้ว่าชาติก่อนเธอคือเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์ พ่อชื่อนายซี แม่ชื่อนางเนื่อง บ้านของพ่อแม่ชาติก่อน อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่คนปัจจุบันประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ชาติก่อนที่เกิดเป็นเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์นั้น เธอเกิดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก และตายเมื่อมีอายุได้แปดขวบสาเหตุของการเสียชีวิตในเดือนเมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื่องจากวันนั้นเด็กหญิงยุวดีไปอาบน้ำที่ลำห้วย ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นัก พอขึ้นจากน้ำ อาการอ่อนเพลียใจสั่น คล้ายกับจะเป็นลม แต่ก็เดินมาถึงบ้านจนได้ ถึงบ้านแล้วก็ได้เรียกแม่ให้ช่วยอุ้มไปนอน เพราะไม่มีแรง แม่ตกใจ รีบอุ้มเด็กหญิงยุวดีไปนอนพักใต้ถุนบ้านจากนั้นเด็กหญิงยุวดีก็หมดสติ หมดลมหายใจ เนื่องจากหัวใจวายเสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยไม่มีทางช่วยเหลือแก้ไขได้เลย หลังจากตายแล้ว จิตวิญญาณของเด็กหญิงยุวดีได้ไปสวรรค์ เธอเล่าว่าได้ไปอยู่กับท่านแม่และพี่ๆอีกสี่คน สภาพบนสวรรค์นั้นมีอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อน ไม่หนาว ไม่มีฝน อากาศสว่างไสวตลอดเวลาเป็นความสว่างไสวแบบเย็นตาทั้งวันทั้งคืน และไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงอาทิตย์เหมือนในโลกนี้ บ้านที่อยู่กับท่านแม่และพี่ๆบนสวรรค์ กว้างขวาง ใหญ่โต สวยงามเป็นสีชมพูสดใสทั้งหลัง หลังจากอยู่บนสวรรค์เป็นระยะเวลาสั้นๆ เวลาในโลกมนุษย์นานเก้าปี เด็กหญิงยุวดีก็มาเกิดใหม่เป็นเด็กหญิงอุรารัตน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และเมื่ออายุได้สามขวบกว่า เธอก็ระลึกชาติได้ เด็กหญิงอุรารัตน์เริ่มบอกให้พ่อแม่ปัจจุบันฟังว่าชาติก่อนเธอเป็นใคร พ่อแม่ชื่ออะไร แต่พ่อชำนาญและแม่แอ้วไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริง คิดว่าเป็นคำพูดเพ้อเจ้อมากกว่า กระทั่งวันหนึ่งนายซีพ่อในชาติก่อนเดินผ่านบ้านของเด็กหญิงอุรารัตน์ เด็กหญิงอุรารัตน์ก็ได้วิ่งเข้าไปหา แล้วเรียกพ่อซีอย่างดีอกดีใจ นายซีเองก็แปลกใจ จึงพูดคุยกับเด็กหญิงอายุสามขวบกว่า ปรากฏว่าเด็กหญิงอุรารัตน์พูดถึงอดีตชาติของเธอ ตอนที่เกิดเป็นเด็กหญิงยุวดีได้อย่างถูกต้องทุกอย่าง ต่อมานายซีให้นางเนื่องมาพิสูจน์อีก โดยแกล้งเดินผ่านบ้านเด็กหญิงอุรารัตน์ เด็กหญิงอุรารัตน์ก็จำได้อย่างแม่นยำ รีบเข้าไปหากอดขาแม่ชาติก่อน แล้วเรียกว่าแม่เนือง ทั้งๆที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน คราวก่อนนี้พ่อแม่ในชาติก่อน และพ่อแม่ในชาติปัจจุบันต้องพูดจากันเรื่องการระลึกชาติได้ของเด็กหญิงอุรารัตน์ ขณะเดียวกันเด็กหญิงอายุสามขวบได้รบเร้าให้พ่อซีพากลับบ้านเดิม พ่อแม่ทั้งสี่คนจึงตกลงใจที่จะพิสูจน์ความจริง เมื่อทุกคนพาเด็กหญิงอุรารัตน์ไปยังบ้านของนายซีและนางเนือง เด็กหญิงอุรารัตน์ก็จำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่บ้านหลังเก่าแบบเรือนไทยโบราณยกใต้ถุนสูง ซึ่งเธอเคยอยู่สมัยเป็นเด็กหญิงยุวดี นอกจากนี้เธอยังจำของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า ของเล่น ปิ่นโต ใส่อาหารไปโรงเรียน และเมื่อพบญาติพี่น้อง เธอก็จำได้ทุกคน ยกเว้นน้องที่เกิดมาภายหลังที่เธอเสียชีวิตแล้ว มีการพิสูจน์ขั้นสุดท้าย ด้วยการนำรูปถ่ายของเด็กหญิงยุวดีมาปนเปกับรูปถ่ายเด็กวัยเดียวกัน แล้วให้เด็กหญิงอุรารัตน์เลือก ปรากฏว่าเธอหยิบรูปถ่ายของเด็กหญิงยุวดีขึ้นมาทันที และบอกว่านี่คือตัวเธอในชาติก่อน พ่อสีแม่เนืองถึงกับน้ำตาร่วงด้วยความตื้นตันใจที่ได้พบลูกในอดีตอีกครั้ง เพราะในครั้งนั้นรู้สึกว่าตัวเองผิดไปมาก คิดว่าลูกคงไม่เป็นไรมาก จึงไม่ได้สนใจลูกเท่าที่ควร จึงได้นึกตำหนิตัวเองอยู่เสมอ ในตอนนี้เด็กหญิงอุรารัตน์เล่าเสริมว่า ความจริงวันนั้นอากาศร้อนจึงลงไปอาบน้ำในห้วยกับน้อง รู้สึกอ่อนเพลียแล้วขึ้นมาถึงบ้านก็เป็นลม แต่ยังไม่ถึงกับตายทันที เรื่องนี้คิดว่าคงเป็นการกลับชาติมาเกิด เพื่อเป็นการปลุกปลอบใจแม่ชาติก่อนด้วย จึงเกิดมาใหม่ภายในหมู่บ้านเดียวกัน และบ้านไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่นัก ประมาณหนึ่งกิโลเมตร เธอตายตอนอายุได้แปดขวบ ตอนนั้นเธอมีกระเป๋านักเรียนสีแดง และปิ่นโตใส่อาหารไปกินที่โรงเรียน ขณะนั้นเธอสอบได้ขึ้นชั้นป สองแล้ว เด็กหญิงอุรารัตน์ผู้ซึ่งระลึกชาติได้ จำสถานที่ลำห้วยที่เธอไปอาบน้ำก่อนเสียชีวิตได้อย่างกระทันหัน ได้อย่างแม่นยำ และยังไปดูที่ฝังศพของเธอในสวนยาง ไม่ห่างจากบ้านเดิมเท่าไหร่นัก ณ ที่ฝังศพมีฝาคอนกรีตปิดหลุมศพ มีชื่อเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์อยู่บนฝาคอนกรีตอย่างชัดเจน แต่ศพได้ถูกนำขึ้นมาเผาแล้วหลายปี ตอนนี้เธอเล่าว่าเมื่อตายแล้วก็กลับบ้านบนสวรรค์ แต่ก็ยังกลับมาเที่ยวเล่นในโลกมนุษย์อีก ในขณะที่เป็นนางฟ้าอยู่นั้น เธอได้ผ่านหน้าบ้านแม่แอ้ว แม่ในชาติปัจจุบัน เห็นว่าบ้านน่าอยู่ดี จึงตัดสินใจแวะเที่ยวบ้านแม่แอ้วก่อน หมายถึงกลับมาเกิดอีกครั้งนั่นเอง เธอได้เล่าต่อไปอีกว่า อีกไม่นานเธอจะกลับบ้านอีกแล้ว เพราะว่าบ้านแม่แอ้วไม่สบาย ไม่น่าอยู่ บ้านของเธอข้างบนสวรรค์สวยกว่า สบายกว่ามาก เมื่อถึงอายุแปดขวบ เธอก็จะกลับไปแล้ว หมายถึงว่าจะตายตอนอายุแปดขวบ เหมือนกับชาติก่อนๆ ที่น่าอัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เด็กหญิงอุรารัตน์ยังระลึกชาติได้อีกชาติหนึ่ง คือก่อนที่เธอจะมาเกิดเป็นเด็กหญิงยุวดี เธอได้เกิดเป็นเด็กหญิงเช่นกัน แต่จำชื่อตัวเองและพ่อแม่ในอดีตชาตินั้นไม่ได้ เนื่องจากเป็นเวลานานมาก เธอจำได้ว่าพ่อแม่ในชาตินั้นมีฐานะค่อนข้างยากจน เธอมีอายุแปดขวบ แล้วก็ตาย เด็กหญิงอุรารัตน์จำได้แม่นยำอีกอย่างว่า หลุมฝังศพของเธอในชาตินั้น และเธอได้พาไปดู เป็นหลุมศพเก่า รกร้างอยู่ด้านหลังโรงเรียนบ้านท่าม่วง อยู่ห่างจากบ้านในชาติปัจจุบัน ประมาณ ห้า กิโลเมตร ต้องเดินฝ่าป่าละเมาะ เข้าไปสถานที่ฝังศพหงรกๆเช่นนี้ หากระลึกไม่ได้จริง ย่อมไม่มีทางรู้ และพาเข้าไปดูได้อย่างเด็ดขาด เด็กหญิงอุรารัตน์เล่าว่า หลังจากที่เธอตายในชาตินั้นแล้ว เธอได้เกิดมาเป็นเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์ เมื่อตายอีก จึงได้เกิดมาเป็นเด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนินในชาติปัจจุบัน ส่วนแม่เนือง แม่ชาติก่อนของเด็กหญิงยุวดี ได้เล่าว่าลูกสาวได้ตายไปเมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตอนลูกอาบน้ำเสร็จ บอกว่าอ่อนเพลีย อึดอัด ใจวิววิว ไม่มีแรง แต่เธอไม่ได้สนใจ คิดว่าลูกคงไม่เป็นอะไรมาก พอเข้าไปดูอาการ ลูกก็จากไปเสียแล้ว รู้สึกเสียใจมาก เวลานี้ก็รักเด็กหญิงอุรารัตน์เหมือนลูก เด็กก็เรียกว่าแม่ทุกคำ แล้วนั่งลงบนตัก อย่างสนิทสนม นับว่าเป็นที่แปลกใจแก่ผู้ที่พบเห็น สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือเด็กหญิงอุรารัตน์มีญาณพิเศษติดตัวมาแต่กำเนิด สามารถติดต่อพูดคุยกับท่านแม่ เพื่อนๆ และพี่ๆในภพสวรรค์ได้ โดยไม่ต้องหลับตาเข้าสมาธิ ดังนั้นเธอจึงขอให้พ่อแม่ในชาติปัจจุบันทำบ้านหลังเล็กๆ ทรงไทย ซึ่งเธอออกแบบเอง ตั้งไว้บนชั้นสองของบ้าน เธอบอกว่าใช้เป็นสถานที่รับรองท่านแม่ พี่และเพื่อน เวลาลงมาจากสวรรค์มาเยี่ยมเธอ เวลาใดที่ท่านแม่ เพื่อนๆ และพี่ๆต่างภพต่างภูมิมาหา เธอก็จะขอให้แม่แอ๊วจัดอาหาร ขนม น้ำ และดอกไม้มาต้อนรับ และเธอจะนั่งพูดคุยด้วย แต่ไม่มีใครเห็น ตัวท่านและผู้อื่น ซึ่งมาจากภพสวรรค์ นอกจากเธอคนเดียวเท่านั้นที่เห็น เด็กหญิงอุรารัตน์บอกว่า เธอมักจะไปเยี่ยมท่านแม่และพี่ๆ ตลอดจนเพื่อนๆบนสวรรค์ ด้วยการนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ไป ซึ่งเธอจะนั่งสมาธิตอนหัวค่ำ คราวละไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง ขณะนั่งสมาธิเธอขอร้องไม่ให้ใครรบกวน เพราะจะทำให้ต้องรีบกลับจากภพสวรรค์ทันที นอกจากนี้เด็กหญิงอุรารัตน์ยังบอกอีกว่าที่จริงแล้วเธอถึงกำหนดกลับคืนไปสู่สวรรค์ คือตายจากโลกมนุษย์ตั้งแต่อายุแปดขวบแล้ว แต่พ่อชำนาญแม่แอ๊วขอร้องไม่ให้เธอจากไปเร็วอย่างนั้น เธอจึงไปขอร้องท่านแม่ขออยู่ในโลกมนุษย์อีกระยะหนึ่ง ท่านแม่สงสารพ่อแม่ชาติปัจจุบันที่จะต้องเศร้าโศกเสียใจเมื่อเธอตายไป จึงยินยอมอนุญาตให้อยู่เป็นมนุษย์ต่อไปในระยะเวลาที่ขอ น่าสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตั้งแต่เด็กหญิงอุรารัตน์ตัวเล็กๆ จำความได้ เธอเป็นคนจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ทุกชนิด ไม่เคยฆ่าหรือทำร้ายแม้แต่ครั้งเดียว เห็นใครฆ่าสัตว์จะเข้าไปขอร้องไม่ให้เขาฆ่า และบอกว่าจะเป็นบาปกรรมติดตัว เพราะทุกคนตายไปแล้วต้องมาเกิดใหม่อีก ทำกรรมดี กรรมเลวอย่างไรก็ต้องรับกรรมนั้น เธอยังสอนต่อไปอีกว่า ให้พยายามสร้างแต่กรรมดี ความดี ทำเอาไว้มากๆ หมดอายุขัย ตายไปเมื่อไหร่ ก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์ แต่ถ้าสร้างแต่กรรมเลว กรรมชั่วมากมาย ตายเมื่อใดก็ต้องไปรับกรรมในนรก ได้รับแต่ความทุกข์ ทรมาน จนกว่าจะใช้กรรมหมด สำหรับเรื่องความตายนั้น เด็กหญิงอุรารัตน์กล่าวว่า เธอไม่กลัวตาย เพราะการตายคือการเดินทางกลับบ้านเดิมเท่านั้น เธอเคยเกิดในโลกนี้ และกลับไปสวรรค์หลายครั้งหลายหนแล้ว การมาเกิดแต่ละชาติ เหมือนการเดินทางมาเที่ยว มาหาความรู้แปลกๆ พอได้เวลากำหนดไว้ ก็ต้องกลับบ้านเดิมเสียที ไม่มีอะไรน่ากลัวเกี่ยวกับความตาย อันที่จริง เธออยากกลับไปสวรรค์มากกว่าอยู่ในโลกมนุษย์ นอกจากนี้ เธอบอกว่าใครที่ฝึกสมาธิจนสำเร็จเข้าขั้นมีตาทิพย์ หูทิพย์ ระลึกชาติได้ ก็สามารถติดต่อกับเทวดาชั้นต่างๆได้ อยากไปเห็นสวรรค์ก็ไปได้ สำหรับผู้ที่ปรารถนาพบสวรรค์เป็นที่อยู่อาศัยหลังจากตายแล้ว จะต้องประกอบแต่กรรมดี ไม่ทำชั่ว ถือศีลห้าให้เคร่งครัด มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ปฏิบัติได้เช่นนี้ก็จะพ้นจากนรกภูมิ และได้อยู่ในสวรรค์ ซึ่งดีประเสริฐกว่าอยู่ในโลกมนุษย์มากมายนัก นี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนิน ผู้ระลึกชาติได้ และยืนยันให้เห็นว่าคนทุกคนต้องเวียนว่ายตายเกิด เพื่อมาใช้หนี้กรรม จนกว่าจะหมดกรรม ผู้ใดปรารถนาภพภูมิสวรรค์หลังจากตายไปแล้ว ยังมีโอกาสที่จะกระทำความดีสะสมเอาไว้ตั้งแต่วันที่มีลมหายใจอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในกรรมดี กรรมชั่ว ย่อมสายเกินไปที่จะสำนึกได้ หากไปทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกอเวจี พระชัยวัฒน์อาชิโต พร้อมด้วยคณะชาวปากน้ำหลังสวน จังหวัดชุมพร ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการพิสูจน์ ตายแล้วไม่สูญอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ต่อไปนี้เป็นคำสัมภาษณ์ระหว่างพี่ประสิทธิ์กับเด็กหญิงอุรารัตน์ หนูระลึกชาติได้ตอนอายุเท่าไหร่ หนูระลึกชาติได้เมื่ออายุประมาณสามขวบกว่า จำพ่อแม่ในชาติก่อนที่หนูชื่อ เด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์ได้ พ่อหนูชื่อซี แม่ชื่อเนือง ส่วนในชาตินี้พ่อชื่อชำนาญ แม่ชื่อแอล พ่อแม่ชาติก่อนเชื่อหรือไม่ว่าหนูเคยเป็นลูกของท่าน เด็กหญิงอุรารัตน์ก็ได้ตอบว่า ครั้งแรกพ่อสี่ของหนูเดินผ่านมาที่บ้าน หนูจำท่านได้ แล้วต่อมาก็ได้พบแม่เนือง หนูก็จำได้ และเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาได้ถูกหมดทุกอย่าง จึงทำให้ท่านทั้งสอง เชื่อว่าหนูเป็นลูกของท่านที่ระลึกชาติได้จริงๆ หนูเกิดเป็นเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์เมื่อใด และตายเมื่อใดจำได้ไหม เด็กหญิงอุรารัตน์ก็ตอบว่าหนูเกิดเป็นเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์เมื่อพศสองพันห้าร้อยหก ตายเมื่ออายุแปดขวบ เมื่อเดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หนูตายหลังจากไปอาบน้ำในลำห้วย หลังจากขึ้นมาก็รู้สึกอ่อนเพลีย ใจสั่น คล้ายจะเป็นลม ไม่มีแรง จึงเรียกแม่ให้อุ้มไปนอนบนบ้าน แล้วก็หมดสติ หมดลมหายใจ หัวใจวายตาย แก้ไขไม่ทัน เมื่อหนูตายแล้ว วิญญาณของหนูไปอยู่ที่ไหนล่ะ วิญญาณของหนูออกจากร่างของหนู กลับไปสวรรค์ ไปอยู่กับท่านแม่ และพี่ๆสี่คนบนสวรรค์ เมื่อหมดบุญ ก็ต้องกลับลงมาเกิดใหม่ หนูเคยเกิด เคยตายมาหลายครั้งหลายหน จนจำไม่ได้หมด จำได้เพียงแค่สองชาติ คือชาติที่เป็นเด็กหญิงยุวดี และก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งชาติ ซึ่งก็เกิดเป็นเด็กหญิงเช่นกัน ยังจำหลุมฝังศพเก่าแก่รกร้างได้ อยู่หลังโรงเรียนบ้านท่าม่วง อำเภอพูนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ห่างจากบ้านเกิดชาตินี้ประมาณเกือบสี่กิโลเมตร ต้องเดินเข้าไปในป่าละเมาะ พ่อแม่ชาตินั้นค่อนข้างยากจน แต่หนูจำชื่อหนูและพ่อแม่ชาตินั้นไม่ได้แล้ว เพราะนานมากเกินไป หนูเพียงจำได้ ตายตอนมีอายุได้สิบขวบ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน หลังจากชาตินั้น หนูจึงมาเกิดเป็นเด็กหญิงยุวดี ซึ่งบ้านหนูอยู่ไม่ไกลจากบ้านของหนูในชาตินี้ ห่างกันกิโลเมตรเศษเท่านั้น หนูเกิดเป็นเด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนินเมื่อปีไหนจำได้หรือไม่ และมีเหตุการณ์อะไรที่หนูจำได้บ้าง เด็กหญิงอุรารัตน์ก็ตอบว่าหนูเกิดเป็นเด็กหญิงอุรารัตน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พอหนูอายุได้ประมาณสามขวบ หนูก็เริ่มจำได้ว่าเคยเกิดมาก่อนชาตินี้ เป็นผู้หญิง เป็นลูกของพ่อซี แม่เนือง หนูขอให้พ่อซีพาหนูกลับไปบ้านเดิม เมื่อครั้งเป็นเด็กหญิงยุวดีลิ้มสวัสดิ์ เมื่อหนูไปบ้านเดิม หนูจำสิ่งของของหนูได้ เช่น บ้านหลังเก่า เรือนโบราณ ใต้ถุนสูง ปัจจุบันได้รื้อไปแล้ว ปิ่นโตเก่าที่เคยใส่อาหารไปโรงเรียน ของใช้ส่วนตัว เช่นเสื้อผ้าและของเล่น นอกจากนั้น หนูยังจำญาติพี่น้องได้หมดทุกคน ยกเว้นน้องที่เกิดหลังจากหนูตายไปแล้ว และหนูยังจำรูปถ่ายของเด็กหญิงยุวดี คือตัวหนูเองเมื่อชาติก่อนได้อีกด้วย หนูอยากจะอยู่บ้านปัจจุบัน หรืออยากจะไปอยู่ที่อื่น หนูไม่อยากอยู่บ้านปัจจุบัน อยากจะกลับไปอยู่กับท่านแม่และพี่ๆ ทั้งได้พบเพื่อนๆของหนูบนสวรรค์ หนูเคยมาเกิดในโลกนี้ และกลับไปสวรรค์ก็หลายครั้งหลายหนแล้ว หนูไม่กลัวตาย เพราะว่าการตายคือการเดินทางกลับบ้านเดิมนั่นเอง หนูมาเกิดแต่ละชาติก็เหมือนมาเที่ยวหาความรู้แปลกๆ พอได้เวลาที่กำหนดไว้ก็ต้องกลับบ้านเสียที ไม่มีอะไรน่ากลัวเกี่ยวกับความตายเลย บ้านของหนูบนสวรรค์กับบ้านของหนูในทุกวันนี้ของใครสวยงามกว่ากัน บ้านของหนูบนสวรรค์สวยงามมาก สีสันสดสวย เป็นสีชมพูทั้งหลัง ใหญ่โตมาก มีอากาศบริสุทธิ์ ร่มเย็น ไม่ร้อนไม่หนาว ไม่มีฝน สว่างไสวตลอดเวลา ไม่มีพระอาทิตย์ส่องแสงอย่างในโลกนี้ แต่ก็ไม่มืด สว่างเย็นตาอยู่ตลอดวันตลอดคืน หนูกลับไปเยี่ยมท่านแม่กับพี่ๆ และเพื่อนๆบนสวรรค์บ้างหรือเปล่า เด็กหญิงอุรารัตน์ก็ตอบว่า หนูไปหาได้ทุกเวลาที่ต้องการไปเยี่ยม ด้วยการนั่งสมาธิ หนูชอบนั่งสมาธิในตอนหัวค่ำ ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างนั่งสมาธิ หนูจะห้ามไม่ให้ใครรบกวน เพราะจะทำให้หนูต้องรีบกลับทันที ทั้งๆที่ยังอยากอยู่บนสวรรค์ หนูจะกลับไปตายอีกครั้งเมื่อไหร่ ความจริงหนูถึงกำหนดกลับไปเมื่ออายุแปดขวบ แต่แม่แอ้วและพ่อชำนาญขอร้องหนูอย่าเพิ่งกลับไปสวรรค์ หนูจึงขอร้องท่านแม่ ขออนุญาตอยู่ต่อสักระยะหนึ่ง ท่านแม่ก็อนุญาต เพราะเห็นใจสงสารแม่แอ้วกับพ่อชำนาญมาก ที่ไม่อยากให้หนูกลับไปเร็ว แต่ใจหนูอยากกลับไปที่บ้านหนูอยู่บนสวรรค์สวยงามน่าอยู่มาก ทำอย่างไรจึงจะทำให้ทุกคนเชื่อว่าสวรรค์มีจริง และจะได้ไปอยู่บนสวรรค์ได้อย่างไร ผู้ที่เชื่อและอยากจะได้เห็นสวรรค์จะต้องฝึกสมาธิจนสำเร็จได้ตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้ก็จะสามารถติดต่อกับเทวดาชั้นต่างๆได้ตามความต้องการ สามารถไปเที่ยวสวรรค์ได้ทุกเวลา ท่านแม่ที่หนูพูดถึงนี่คือใคร ท่านแม่ที่เด็กหญิงอุรารัตน์เรียกว่าแม่สี ชื่อเต็มไม่ได้บอก เธอบอกว่าเบื้องบนนี้มีครอบครัวอย่างเรา มีแม่กับพี่สาวสี่คน แล้วก็เพื่อนๆเธอบอกว่าที่เธอมานี่ เธอมาชั่วคราว และจะต้องกลับไปเมื่ออายุแปดขวบ พ่อแม่ร้องไห้กันใหญ่ ที่จริงเธอต้องไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้ว พ่อแม่ก็อ้อนวอน ขอให้ไปบอกแม่เบื้องบน ขอให้อยู่ต่อ อย่าเพิ่งกลับ คือชาติก่อนอายุแปดขวบก็ตาย ฉะนั้นมาในชาตินี้เธอมาเที่ยว พออายุห้าขวบก็ต้องกลับไป เด็กคนนี้ไม่ใช้คำพูดว่าตาย เธอพูดว่ากลับไป เธอบอกว่าการมาการไปนี่ก็เหมือนการไปเที่ยว ฉะนั้นเธอจึงไม่มีความเสียใจในเรื่องการตาย เธอไม่มีความรู้สึกว่าน่าเสียดายหรือเสียใจเหมือนอย่างที่พวกเราเสียใจกันนะ เธอกลับไป เธอยินดีที่จะได้กลับบ้าน คล้ายๆกับได้มาเที่ยวโลกมนุษย์ แล้วมีกำหนดกลับ เพราะฉะนั้นแม่ของเธอจึงไปบนบานศาลกล่าว ไปปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ทำทุกวิถีทางที่จะยืดอายุเด็ก ทีนี้เด็กก็บอกให้แม่สร้างศาลเพียงตา เป็นทรงเรือนไทยหลังเล็กๆ บนชั้นสองของบ้าน เธอออกแบบเอง แล้วเธอก็ทำสมาธิติดต่อเบื้องบน แล้วบอกว่าท่านแม่เห็นใจพ่อแม่ในชาตินี้ ก็เลยอนุญาตให้อยู่ต่ออีกระยะหนึ่ง ที่น่าแปลกก็คือ เธอจะขอให้แม่จัดขนม อาหาร ดอกไม้ และน้ำ ไว้ต้อนรับเมื่อท่านแม่ พี่ๆ กับเพื่อนๆบนสวรรค์มาหา ซึ่งพ่อแม่และคนอื่นมองไม่เห็น ต่อมาก็ได้สอบถามว่า เวลานี้เด็กเรียนหนังสือหรือเปล่า เขาก็ตอบว่าเรียน เวลานี้อยู่ประถมสาม เธอบอกที่เธอเบื่อไม่อยากจะอยู่ ก็เพราะต้องเรียนหนังสือ แล้วครูให้การบ้านเยอะ เธอบอกไม่รู้จะทำไปทำไม เบื้องบนไม่จำเป็นต้องเรียน เธออยากรู้อะไร ก็ถามพี่สาว เดี๋ยวก็รู้ เรื่องราวของเด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนินก็จบลงไปแล้ว หากท่านชื่นชอบเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด เรื่องราวความพิศวง กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ